ทำไม ทำไม ทำไมขาม เอาใจนะแม่เอาใจนะ น้าก็มัวแต่ดูหนัง น้ามัวแต่ดูหนัง
อ่ะดูด้วย
ดูด้วยกันเลยเราอ่ะไม่ใช่ดูคลิปเราหรอกดูหนัง
นะติดซีรีส์
นะ รักนะ
นะติดซีรีส์นะติดซีรีส์แหละ
รักนะจะจุบน้าหน่อยจุบน้า
ไปตั้งจุบกันนะ
จุบหน่อย ให้ไฟกันให้ไฟกัน ให้ไฟกันหน่อย
มาละมีหมูมาหนึ่งตัวกำลังเดินมา ยอมมา เหยียบหางพี่ขาวเมื่อกี้ตัว
อิจฉาพี่ขาม ได้เอาใจนะ ขอยองพี่ขามขึ้นหน่อย เอาให้เขาเอาใจกันหน่อย ให้เขาเอาใจกันหน่อย จูม จูมให้พี่ขามทำคะแนนกับน้าหน่อย วันก่อนเพิ่งเงียบน้าไปอ่ะเราอ่ะ ขอโทษน้าก่อน ตูมตูมมายุ่งตูมอย่ามายุ่งตูมอย่ามายุ่ง
อ่ะ
งอน้าอยู่ โอ้ อ่ะ
มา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 
ดีกันดีกันซะ
ดีกันแล้วก็มา
ดีกันซะดีกันซะ ไม่เอา
โหนะระแวงเป็นอย่างสูงเลย
จะแว้งกัดตอนไหนไม่รู้เลย นั่น
รักทั้งขามทั้งจูมนั่นแหละอย่าทะเลาะกันเข้าใจเปล่าให้มือไปก่อนให้มือก่อนอย่าไปยุ่งกับพี่เขา
จูมอ่ะ
มามาพี่ขามมาหาน้าก็ได้มา โอ้มัน พี่ขาที่โดนตีนะ
น่ะไม่เอาละค่ะ
มาค่ะลูกมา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 
น้องไม่ทำแล้วแล้วน้องไม่ดื้อเลยเห็นไหมเนี่ยน้องไม่เล่นแล้วน้องไม่เล่นแล้ว
ตูมอยู่ค่ะแล้ว น้องไปแล้วมาค่ะมาหาน้าเหมือนเดิมอ่ะ
น้องไปแล้วอันเนี้ยอ่ะไปหานะ อุ้ยเม็ดร่วงอ่ะ กินเพิ่มพลังงานก่อนไว้ช่วยกับจูมแม่
เลิกทะเลาะกันแล้วใช่ไหมนะดูซีรีส์ต่อนะ
จูม เลิกแล้ว อันนั้นนะดูซีรีส์ต่ออ่ะ เต็มที่เลย
ไป ไหนไปโอ้
นะอยากง้อนนะอยากเล่นกับน้าอยากเหยียบน้าอยากเหยียบหน้านะเหมือนเหยียบหน้าแม่นะ
นั่ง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 
มันมีความสุข
สไลด์
อ่ะสไลด์ตัว
ลงตัว สไลด์นอนสไลด์นอนเรามาดูซีรีส์กัน
สไลด์นอนตัวกันนะ
บอก
ระแวงตูมอยู่ เอามากินเอากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนอ่ะแม่ป้อนก็ได้แม่ป้อนก็ได้ แม่ป้อนก็ได้ฝีมือแม่ป้อนอร่อยฝุดๆเลย รักแม่นะ รักแม่นะนี่รักแม่นะ ต้องให้แม่ป้อนข้าว มันจะอร่อย ตุ้มอย่ามาใกล้พี่นะตุ้มไปนอนไกลๆเลย เนี่ย นี่ให้แม่ป้อนข้าวก่อน <laughs> กินดีๆอ่ะนอนกินนอนกิน นอน มาแล้วตุ้มมาอีกแล้วตุ้มมาอีกแล้ว ระแวงไหม น้าก็มัวแต่ดูซีรีส์
ไม่ได้หรอกน้าติดซีรีส์มากเลยรู้ไหม น้าไม่รู้จะเอาเวลาไหนมาแบ่งดูแล้วเนี่ย
เออ
จูมฮะจูม
เนี่ย น้าอย่าเรียกจูมันนะเนี่ยทำคะแนนกับแม่อยู่กินข้าวโชว์แม่อยู่
ดูหน้าจูมสิ ให้ตูมทำคะแนนบ้างได้ไหมโปรดให้ตูมทำคะแนนด้วยดูสายตาก่อน
<laughs> เอาไปซูมหน่อยเอาไปซูมหน่อย
ดูสายตาก่อนแม
ซูมหน่่อย
นะ ทุกคนลุมเอาใจก่อน
ซูมเอาใจเอาใจ
ทุกคนรักจูมนะ จูมนะ
กินเองด้วยกินเองได้ละ
โอ้ยช่วยด้วย <laughs> ช่วยจูมด้วยพี่แม่ก็รักพี่มาก็รัก แต่สายตาเมื่อกี้มันยังไงกันนะ อ่ะชุมหน้าหน่อย
พอนะ
อ่ะหูลูลูพ่อหูลูหูลูน้อย
อ๋ออยากกินกับแม่อ๋ออยากให้แม่ป้อน
พอมาเจอหูลูใหญ่ อะไรเมื่อกี้ทะเลาะกับน้องอยู่ดีๆก็ต้องเปลี่ยนใจไปกินเหรอทำไมต้องกินข้าวโชว์ด้วยฮะ
ข้าวโชว์
ทำไมต้องกินข้าวโชว์แม่ตลอดตลอดเลย
อยู่ในถาดไม่กินนะกินเองไม่ได้
โอ๊ย แอบหลุดปาก
โอ้
อยากให้พี่เมฆเอาใจมั่ง
อยากนอนเอาใจ มานอนกับน้ามามามาอยากมามามา มาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ไปนอนกับน้าไปนอนกับน้า
อะไร
ไปนอน
เรามาดูซีรีส์กันต่อเลยเหรอ
นอนดูซีรีส์กันนะสไลด์ตัวใหม่ ใกล้ๆนะรู้อยากอ้อนนะอยากขอโทษนะ ไม่ใช่อยากเหยียบหน้านะ <laughs> อยากแกล้งนะ
อ่ะสไลด์ตัว นอนนอนนอน
รักนะนะ
นอนลง
ที่ทำทุกวันนี้ก็คือรักนะถึงจะแอบเงี่ยมมือนะแล้วก็เคี้ยวเบาๆก็คือรักนะ นะเราดีกันนะ วันที่พี
อ่ะมาสไลด์ลง
่งับมือนะน่ะพี่ขอโทษพี่พลาดพี่ไม่ว่าพี่นึกว่าลำแข้งของตูม <laughs> กำลังซ้อมมวยกับตูมเพลินๆน่ะ แล้วนะเข้ามาอยู่ใกล้ในพื้นที่พี่ทำไม <laughs> รักนะนะ รักนะ <laughs> ดีกันยัง เอาไฮไฟว์กันไฮไฟว์กัน ไฮไฟว์กันนะหน่อย ไฮไฟว์แล้ว
ไฮไฟ ไฮไฟ
เดี๋ยวนะจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บไปจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บกันกันแล้วเราอ่ะจุ๊บกัน
พรุ่งนี้ค่อยจุ๊บนะ
<laughs>
พรุ่งนี้ค่อยรักกัน เอ้ย เอ้ย
นะ
ยังไม่หายแง้มเลย โอ้พี่ขาม
ต้องหยอกไงหยอกนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนอนแผ่แล้วเนี่ย นอนแผ่อยากให้น้าเอาใจ เอาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันไม่ได้เลย
โอ้รักเหมือนกันลูกรักเหมือนกัน
รักเท่ากันรักเท่ากันรักจุมด้วย
รักนะจุมก็รักขามก็รักโอ้ยทำไงดีเนี่ย พอแล้วมันหยอกกันอีกแล้วโอ้รัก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 
รักทั้งสองรักทั้งสองคนเลยลูกรักทั้งสองตัวเลย นี่นี่นี่ขามซ้อมมวย นี่นี่นี่ขามซ้อมมวยแล้วชกแล้วชกแล้ว
พุงนะสไลด์ไปหาตู้
<laughs> ชกแล้วพร้อมชกแล้ว มาตุมสอกินเกี้ยง สู้ไม่ไหวสู้พี่ขามไม่ไหวเอาน้ำหนักดั้มไว้ก่อนทับไว้ก่อน ทับไว้ก่อนเดี๋ยวชนะเอง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แม่รักทั้งสองแหละแม่รักทั้งสองนะ เราไม่อิจฉากันนะ ก็พี่ขามทำคะแนนกับน้าทำไมอ่ะน้าเป็นคนทำกับข้าวอ่ะ แกงลูกหมูอ่ะ แกงลูกหมู
ถามจะทำยังไง โอ้ยรักพี่เมฆจังเลยเนี่ย
รักพี่เมฆรักพี่เมฆ อ่ะทุกคนนอนเรียงเลยรักพี่เมฆกันเร็วรักรัก รัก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  จุไม่สนใจหรอก
สนใจหรอกสนใจแม่หนู
สนใจแต่พี่ขามจะมา เป็นเบอร์หนึ่งของน้าไม่ได้เรื่องอาหารอ่ะ
จุม มาลูกมา มาจุมมาหาน้ำอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเรียกจูมมาขามมาแล้วพี่เมฆขามไงพี่เมฆขามไง
ลงมา
เออหาแม่ หาแม่ วุ่นวายจังเลย วุ่นวายกันจังเลย
เนี่ยคือความวุ่นวายของบ้านเรา
บ๊ายบายครับทุกคน ขามบ๊ายบายครับขามบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเอาลูกเอาโชว์
อะจุมจุมไหน จุมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ